หนังตา หูปาก นิ้ว สมอง อัจฉริยะเอาละตั้งใจดูให้ดีคุณครูจะถามรอบสุดท้ายฟังดีๆนะคะนี่คือสระ นี่คือสระสระอาเป็นสระเสียงวางไว้ข้างพยัญชนะเก่งมากเลยใครสอนเก่งจริงๆไม่รู้ใครสอนเก่งจริงๆแม่สอนเหรอใครสอนบ้างอะไรบอกที่ใครคุณแม่สอนใครสอนอีกคุณครูใครสอนอีกคุณพ่อคุณพี่คุณเพื่อน แล้วก็คุณตัวเอง
ต่อไปแล้วก็บ้าง
แล้วก็คุณบังคุณตัวเองด้วยไหมคุณตัวเองสอนด้วยนะคะเอาล่ะดูซิว่าป.1 เก่งของจริงหรือเปล่าหรือว่าเก่งขี้โม้ ดูซิว่าขี้โม้หรือเปล่าเอาล่ะ โอ้โหยังไม่ทันได้อ่านเก่งแล้วเราไปสระที่อักษรกลางกจดตดตบปอเราจะไปที่อักษรกลางมาดูคำที่หนึ่งก่อนรอบที่หนึ่งอ่านตามคุณครูก็อ่านกัน จออาจะ จออาดะ ตออาตะ บออะบอไหม คุณครูอ่านผิดตออะตะ ออะอะรอบต่อไปเป็นรอบของนักเรียนห้ามผิดนะคะเพราะสองสามกอะกะจอ ผ่านเก่งมากต่อไปเราจะไปอักษรสูง ไหนลองทำได้ไหมหนึ่งสองสามขออะ ขออะค่ะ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 อีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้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 ไม่สู้โอเคไปหนึ่งสองสามขออะค่ะสออะสะขออะทะขออะทะขออะหะชออะชะทีนี้เราจะไปที่อักษรต่ำอักษรต่ำอักษรโอเคไปหนึ่งสองสามคออะคะยออะยะนออะนะทออะทะรออะระพออะคะอะนั่งตรงตัวตรงตาดูฟังปากอันนี้ที่สมองคิดอัจฉริยะไปหนึ่งสองสามคออะคะยออะยะนออะนะทออะทะรออะระพออะพะรอบสุดท้ายคุณครูจะไม่อ่านด้วยพร้อมหนึ่งสองสาม เก่งมาก เก่งมากถูกหมดเลยไม่มีผิดเลยโอ้โหสุดยอดป.1 ชนะเลิศเลยเดี๋ยวคุณครูเอาให้ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะ
ได้หรือเปล่า
ไม่ ตัวใหญ่ๆในใจก่อนในใจก่อนอะไรนะคำนี้คิดในใจก่อนในใจก่อน อย่าเพิ่งบอกเป็นความลับอย่าเพิ่งบอกเพราะว่าบางคนอ่านไม่ได้เราอ่านได้แล้วในใจก่อนเป็นเสียง เป็นความลับที่อยู่ในใจเป็นความลับที่อยู่ข้างในห้ามบอกใครเอาละทีนี้จะให้เฉลยแล้วนะพร้อมเฉลยยังคะพร้อมเฉลยไหมคะพร้อมค่ะคำนี้อ่านว่า ดังๆ อีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้คุณครูถามมะระคืออะไรคะ
มะละกอ
มะละกอมันขมๆมันมีขาไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีขามันกินได้ไหมคะกินได้มะระมันสีอะไรคะ สีเขียวมันคือผัก
ผักชนิดหนึ่ง
มออะมะรออะระมันคือผักชนิดหนึ่งเด็กๆชอบกินไหมคะไม่ชอบเพราะว่ามันมีรสเป็นยังไงขม
แต่คนไหนชอบกิน
แต่ผู้ใหญ่ชอบกินมะระผ่านอันที่หนึ่งคุณครูให้100คะแนนเลยโอ้เมื่อกี้ป.1ทำได้100คะแนนแล้วนะสะสมนะสะสมอ้าวครับ
ตอนเด็กๆผมกินผัก
ครับตอนนี้ก็ต้องกินอ่ะคำที่สองไปเมื่อกี้ได้แล้ว100นะคำที่สองอย่าเพิ่งออกเสียงอย่าเพิ่งออกเสียงในใจก่อนสะกดในใจก่อนในใจในใจในใจ เอาพร้อมพร้อมคุณครูนับแล้วนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม นะคะแปลว่าอะไรเอ่ย น้องอ่านนะก็อ่านนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างนี้นะคะแบบนี้นะคะหนูชอบนะคะหนูจะไปด้วยนะคะทำได้นะคะนะคะแต่ผู้ชายต้องพูดว่าอะไรนะครับ นะครับแต่ผู้หญิงพูดว่านะคะนี่คือนะคะแบบนี้นะคะอ่านแบบนี้นะคะผ่านคำนี้เอาได้อีก100ได้อีก100เอาในปากกา200แล้ว200แล้วอย่าให้บวกให้บวกก็ได้กี่ร้อย200แล้วนะดูคำที่สามคำที่สามได้ไหมอย่าเพิ่งอ่านนะในใจก่อนในใจก่อน ก็อากาปออากาปะปะเอาพร้อมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาแบบดังๆเอาอีกหนึ่งครั้ง โอเคกะปะปออากะปออะปะกะปะปะแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร งูกะปะมันชื่อว่างูกะปะมีพิษมันคืองูกะปะตัวมันจะออกสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลคล้ายๆงูเห่าแต่ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นหนูไปพายเรือแล้วหนูก็เห็นงูน้ำหลายตัว10 ตัวเลย
10 ตัวเลยเหรอคะอยู่ในน้ำเหรอคะแต่ไม่ใช่งูกะปะ
ผมเหลือกระบี่ผมเห็นงูน้ำ
คะ งูกะปะเอาผ่านค่ะโอ้ได้กี่ร้อยแล้วได้กี่ร้อยแล้ว300แล้วดูซิวันนี้จะได้กี่ร้อยโอ้โหปหนึ่งรวยเลย300แล้วนะ300แล้วนะต่อไปต่อไปปหนึ่งจ๋า พร้อมจะอ่านหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้ว happy happy เอาคำนี้แหละเอา ปออาปะทออาทะปะทะปออาปะทออาทะปะทะเอาพร้อมนะได้นะสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาดังดังดัง รอบสุดท้าย วิ่งมาปึ้งปะทะกันชนกันเลยปะทะคือการชนกันปะทะกันเจอกันชนกัน อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย รออาระยออายะระยะรออาระยออายะพร้อมสองสามเราต้องสามัคคีกันใครไม่ช่วยกันไม่ให้อยู่ห้องปหนึ่งตัวตรงหลังตรงพร้อมคุณจะนับนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาดังกว่านี้ระยะอีกหนึ่งครั้งระยะโอ้โหช่วยกันระยะแปลว่าอะไร ระยะคือระยะห่าง อะไร400เมื่อกี้คุณครูลืมใส่เหรอเมื่อกี้คุณครูลืมใส่เหรอ400ว่าจังหวะเป็นระยะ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 ที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามนะอ่ะต่อไปคำสุดท้ายดูซิปหนึ่งได้ไหม
โอ้ได้แล้ว
เอาละ สะกดสะกดสะกดปออากาปออากาอะไรปออากาปออาตะกะตะกะตะเอาหนึ่งสองสามกะตะหนึ่งสองสามกะตะเอาทีนี้กะตะคืออะไรกะตะก็อยู่ที่ภูเก็ตเคยไปไหมหาดกะตะ กะตะกะรอนพอเคยไปคะ หนูเคยไปค่ะหาดกะตะเป็นชื่อนะคะ มันเป็นชื่อแบบนี้เหมือนชื่อบรูไนชื่อช่องหาดกะตะเป็นหาดกะตะของภูเก็ตแล้วหลังตรงตัวตรงอ่านตามคุณครูรอบสุดท้ายมะระ มะระ นะคะ นะคะ กะปะ กะปะกะปะที่แปลว่างูต่อไปอันข้างล่างปะทะ ปะทะต่อไประยะ ระยะ กะตะ กะตะทีนี้หนูเอาเล่ม หนูเอาเล่มนี้ขึ้นมาวางบนโต๊ะเล่มนี้ขึ้นมา แล้วก็ เอาเปิดหน้านี้ดูก่อนหนูอ่านเป็นไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูกำลังจะไปลบหนูเปิดหน้า16ค่ะหนูเปิดหน้านี้ค่ะ ไหนลองอ่านเองในใจกออากะจออาจะดออาจะอ่านในใจอ่านในใจ ใครยังไม่เจอ หน้า16ค่ะเอาอ่าน ลองอ่านลองอ่านกออากะ หน้า16 อ่านในใจค่ะ อ่านหน้านี้ทุกคนอ่านในใจหนังสือของตัวเองอ่านสิเสร็จแล้วเอาฟังใครอ่านเสร็จแล้วให้ทำหน้านี้เลย เขียนตามเส้นประลงมือทำเขียนตามเส้นประเลยค่ะกออากาจออาจาดออาดาระหว่างที่เขียนให้อ่านด้วยแต่แยกของคนนี้ออกแล้ว แล้วก็ฟังข้อหนึ่งจ๋า ง่ายไหมคะง่ายเนาะง่ายเนาะเราเขียนกออากาเราก็อ่านในใจด้วยกออากา อ่านหนึ่งหน้าวันนี้หน้าเดียว วันนี้หน้าเดียวนะคะเขียนไปเลย โอเคอ่ะแล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างทำข้างล่างด้วยข้างล่างที่มีเครื่องหมายบวกบวกกับสระอะได้อะไร ได้อะไร ได้ตออะตะแบบนี้สระอะอยู่ตรงไหนข้างหลังปึ้งปึ้งได้ไหมคะลงมือทำ
แล้วไม่มีลบเหรอครู
ไม่มีลบค่ะ ถ้าไปรวมแล้วไม่ใส่เครื่องหมายลบนั้นนะคะ เอาลบออก
ครูคะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแบบนั้นแหละค่ะ ตอเต่ากับสระอะเป็นตออะตะ
ครูคะหนูเขียนยังไม่เสร็จมา
เอาใหม่คุณครูเขียนสวยๆคุณครูว่า
เขียนตาม
คุณครูเขียนไม่สวยเลยคุณครูลบใหม่ดีกว่าดังนั้นของนักเรียนพอเขียนไม่สวยต้องทำยังไงดีลบใหม่สวยๆเมื่อกี้คุณครูคัดไม่สวยเลยคุณครูคัดใหม่ตอเต่า ตอเต่า กับบวก บวกสระอะ เท่ากับ เท่ากับตอเต่า และสระอะก็อยู่ข้างหลัง
ครูเข้าใจแล้วค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยปหนึ่ง เขียนเลยค่ะ ใครทำเสร็จแล้วใส่ตะกร้าคุณครูจะดูว่าห้องนี้ใครตั้งใจที่สุดอะไรนะคะ ค่ะตั้งใจด้วยค่ะที่เป็นบวกแบบ
เขียนแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ไม่อยากเขียน
ทำไมคะ เมื่อวานคุณครูต้องไปประชุมค่ะคุณครูเลยไม่ได้มา
แม่ไปแบบนั้นด้วย
เมื่อวานครูไปประชุม คุณครูไปประชุมค่ะ
ผมก็ไปประชุมที่กระบี่ครับที่กระบี่ก็ไปประชุมกัน
ใส่ตะกร้าเลยค่ะเดี๋ยวคุณจะเอาไปตรวจว่าของใครตั้งใจทำที่สุดเลย ของใครลายมือสะอาดสวยงาม ประกวดกันเอง เสร็จแล้วใครเสร็จแล้วเอามาใส่ตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาไปตรวจ
ได้
ใส่ตะกร้าเลย เออได้ได้ตรงนี้เขียนหรือยัง นี่ยังไม่เขียนเลยไปสองบรรทัดอ่ะใครเสร็จแล้วฝึกอ่านก่อนใครเสร็จแล้ว